สวัสดีครับ คุณครูก็ขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับ คุณครูชื่อคุณครูเนติพงษ์ บุญประสม อยู่ในสาระภาษาต่างประเทศ สอนใน วันนี้จะมาสอน ในรายวิชาภาษาอังกฤษ โดยเฉพาะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับ ใครที่อยู่ที่บ้านก่อนที่จะเปิดเทอมก็สามารถ ดู แล้วก็เรียนรู้ผ่านวิดีโอนี้ได้นะครับ วันนี้คุณครูก็จะ มาสอนพวกเรา ใน unit ที่1เป็นเรื่องของการทักทายในภาษาอังกฤษ ด้วยคำว่า hello นะครับ ก็เป็นคำทักทายง่ายๆที่นักเรียนอาจจะคุ้นเคยแล้วก็รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ก่อนที่จะเรียน ก็มา ร้องเพลงกันก่อนดีกว่านะครับ ร้องเพลง ถ้านักเรียนอยู่ในห้องเรียนครูก็จะพานักเรียนร้องเพลง แล้วก็ แสดงท่าทางประกอบนะครับพร้อมหรือยังเอ่ย มาร้องเพลงกันเลยนะครับ
Hello, hello, how are you? Hello, hello, how are you?
อย่าลืมท่าประกอบไปด้วยนะครับ
Hello, hello, how are you? How are you today?
I am fine. I am great. I am fine. I'm just great. I am fine. I am great. I'm very well today.
Great!
Hello, hello, how are you? Hello, hello, how are you? Hello, hello, how are you? How are you today?
I am hungry. I am tired. I am hungry and I am tired. I am hungry. I am tired. I'm not so good today.
Oh, well, I hope you feel better soon.
Hello.
Hello.
How are you?
Hello.
Hello.
How are you?
Hello.
Hello.
How are you? I'm very well today.
I'm very well today.
ครับก็ขอบคุณวิดีโอดีๆนะครับจากลิงก์ข้างล่างนี้นะครับ ต่อไปเรามาดูกันว่า เรามาลองฝึกสนทนากันเลยด้วยคำว่า hello นะครับ ยกตัวอย่างนะครับเวลาที่นักเรียนมาโรงเรียนจะทักทายกันว่า hello I'm Pim Hello แล้วก็ตามด้วยชื่อของเรานะครับ Hello I'm อะไรก็ว่าไป ครับแล้วก็ คนที่ถูกทักทายก็จะตอบรับโดยคำว่า hello หรือว่า hi ก็ได้ Hi Pam I'm Pim ครับ ก็อย่าลืม บอกชื่อเขาแล้วก็ตามด้วยชื่อของเรา ลองพูดอีกทีนึงนะครับ Hello I'm Pam Hi Pam I'm Pim ตามด้วยชื่อของเราด้วยนะครับลองฝึกพูดดู ครับอยู่ที่บ้านก็ลองฝึกพูดสนทนา ด้วยการใช้คำว่า hello นะครับ หรืออีกตัวอย่างหนึ่ง Hello I'm Sam Hello I'm Sam สวัสดีฉันชื่อว่าแซม ครับ แล้วก็เพื่อนเราก็จะทักทายว่า Hi Sam I'm Jack สวัสดีแซมฉันชื่อว่าแจ็คอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้น การใช้คำว่า hello หรือคำว่า hi ก็หมายถึงคำว่าสวัสดี ครับเป็นคำทักทาย ง่ายๆแล้วก็ใช้กับคนทั่วไป หรือกับเพื่อน ที่เราสนิทสนมอาจจะใช้คำว่า hi หรือใช้คำว่า hello ก็ได้นะครับ นั้นเด็กๆก็จะลืม am ย่อมาจาก I am เป็นคำย่อนะใช้ในภาษาพูด หรือว่าบางทีในภาษาเขียนนะครับ ก็ขอให้นักเรียนได้รู้ไว้ครับว่า am ย่อมาจาก I am ครับบางคนอาจจะงง ต่อไปการทักทายอย่างหนึ่งเวลาที่นักเรียน จะกล่าวลาหรือบอกลา เราจะพูดว่าอย่างไรนะครับ ก็จะพูดว่า goodbye goodbye หรือว่า bye bye หรือว่า bye นักเรียนอาจจะรู้ดีอยู่แล้วแล้วก็เคยพูดอยู่ว่ามันหมายความว่าอะไร นะครับแล้วก็ใช้ตอนกล่าวลาจะจากลาเพื่อนนะครับ เป็นการทักทายแล้วก็ กล่าวลา ต่อไปถ้านักเรียนจะขออนุญาต เข้าห้องออกนอกห้อง นักเรียนจะพูดว่าอย่างไงนะครับ มาดูตัวอย่าง ในตัวอย่างนี้นะครับ ถ้านักเรียนอยากจะขออนุญาต ออกจากห้อง ไปเข้าห้องน้ำหรือว่าไปทำธุระคุณครูทำงานอยู่ในห้องนักเรียนก็จะต้องพูดว่า โดยการใช้ขึ้นต้นด้วยคำว่า May I go out please นะครับลองพูดนะครับ May I go out please ครับ คุณครู ถ้าอนุญาตก็จะตอบว่า yes you may yes you may นะครับ ลองพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ May I go out please แปลว่า คุณครูครับขออนุญาตออกจากห้องครับ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับมาดูอีกตัวอย่างหนึ่ง ถ้าอยากจะขออนุญาตเข้าห้องก็ต้องพูดว่า May I come in please May I come in please ลองพูดตามนะครับ May I come in please ถ้าคุณครูอนุญาตก็จะบอกว่า Yes you may ถ้าไม่อนุญาตก็จะบอกว่า No you may not ครับ No you may not ก็เป็นการขออนุญาตง่ายๆแล้วก็ นักเรียนควรที่จะรู้เวลาที่เปิดเรียน มาคุณครูก็จะให้ฝึกพูด ทีละคนแล้วก็สนทนากันให้ เกิดความรู้ความเข้าใจแล้วก็นำไปใช้เวลาที่นักเรียนจะขออนุญาต โดยเฉพาะในชั่วโมงที่เรียนภาษาอังกฤษนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้เราก็ได้เรียนรู้สั้นๆมาสรุปบทเรียนกันเลยว่าเราได้เรียนเรื่องอะไรบ้าง ก็ได้เรียนเรื่องการ ทักทายง่ายๆด้วยคำว่า hello hi แล้วก็การกล่าวลาด้วยคำว่า goodbye ตัวนี้เขียนติดกันนะครับคุณครูเขียนผิด แล้วก็หรือจะบอกว่า bye bye นะครับแล้วก็การขออนุญาตเข้าห้อง ก็จะต้องขออนุญาตด้วยการพูดว่า may I come in please หรือว่าขออนุญาตออกจากห้องก็ต้องใช้คำว่า may I go out please นะครับ ก็อย่าลืมเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่2ก็อย่าลืมนำไปใช้แล้วก็ มาทำแบบฝึกหัดกันดูครับโดยเฉพาะนักเรียนที่ มีหนังสือแล้วนะครับก็สามารถทำแบบฝึกหัดอยู่ที่บ้านได้นะก่อนที่จะเปิดเทอมนะครับ ในหนังสือเรียนของเราในหน้า Cheer Up นะครับในหน้าที่2นะก็ให้นักเรียนเติมคำลงในช่องว่าง อาจจะเป็นคำว่า hello หรือจะเป็นชื่อ นะครับ ง่ายๆนะครับแล้วก็ในหน้าที่7ก็ให้นักเรียนเติมคำลงในช่องว่างเป็นการขออนุญาตเป็นการขออนุญาตเข้าห้อง หลังจากที่เราได้ เรียนในคลิปนี้แล้วนะครับก็หวังว่านักเรียนจะ เข้าใจแล้วก็นำไปใช้ ในการทักทายเพื่อน แล้วก็คุณครูก็ขอจบการ เรียนการสอนในชั่วโมงนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็เปิดเทอมก็หวังว่าจะได้เรียน อย่างเต็มที่นะครับก่อนที่จะเปิดเทอมก็สามารถเรียนรู้ผ่านวิดีโอนี้ได้นะครับ ขอบคุณและก็สวัสดีครับ